อัปเดตข่าวล่าสุดนะคะ ผลของการประชุมของ UNSC วันนี้อัดคลิปวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ตอนช่วงเช้า ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของครูแอมมี่ไว้นะคะ จะมาอัปเดตข่าวสารสอบครูผู้ช่วย จากข่าวนะคะที่ทางกัมพูชานะคะ ร้องให้ UNSC นะคะ เตรียมประชุมฉุกเฉินเรื่องปมของการปะทะระหว่างไทยกัมพูชา ซึ่งท่านทูตของไทยนะคะ ท่านเชิดชัย ชัยไวยวิทย์เนี่ย ก็ได้ออกหนังสือนะคะ ตอบโต้เหมือนกัน ซึ่งผลสรุปของที่ประชุม UNSC ณ ขณะนี้นะคะ เขาก็บอกว่าให้ทั้งสองชาติเนี่ยกลับไปพูดคุยไปเจรจากัน ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆง่ายๆก็คือ เธอกลับไปคุยกันเองก่อน UNSC อ่ะไม่รับเรื่องประมาณนั้น ซึ่งสิ่งที่ท่านทูตเสนอนะ ถือเป็นข้อเท็จจริงที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดนะคะ แล้วทุ่นระเบิดมันอยู่ในสภาพใหม่ ที่เรียกว่าถูกวางไม่นานอ่ะ ซึ่งไทยอ่ะเลิกใช้ทุ่นระเบิดน่ะตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง แล้ว ในขณะที่กัมพูชามันยังใช้อยู่ เกิดเหตุโจมตีทางทหารนะคะ เพราะว่ากัมพูชาเปิดฉากยิงก่อนนะคะ แล้วยิงใส่โรงพยาบาล ยิงใส่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม และกัมพูชาละเมิดกฎบัตรของสหประชาชาตินะคะ ทำให้ไทยจำเป็นต้องปกป้องตนเองตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แล้วก็คือทางกัมพูชาละเมิดอนุสัญญาเจนีวาด้วยที่ยิงใส่พลเรือนและโรงพยาบาลไทย แล้วตอนนี้นะคะก็คือทาง UNSC ก็เลยบอกว่าให้เจรจาแบบสันติวิธีเข้าสู่การเจรจาผ่านกลไกทวิภาคี ซึ่งครูแอมมี่นะคะ จะมาอัปเดตข่าวแบบนี้ให้ฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของครูแอมมี่ไว้ค่ะ และขอประชาสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้ครูแอมมี่เปิดคอร์สติวเข้มเต็มคาราเบลกับตะลุยโจทย์คืนหมาหอนเป็นแพ็คคู่แล้วค่ะ ซึ่งคอร์สติวเข้มเต็มคาราเบลนะคะ สรุปเนื้อหาใช้สอบครูผู้ช่วยถึง สามสิบ ชั่วโมงเลย แล้วก็มีอีบุ๊กให้ทั้งหมดนี้นะคะ ตอนนี้เป็น หก เล่มแล้ว แล้วก็มีวิเคราะห์ข้อสอบมากถึง สี่ร้อย ข้อค่ะ ติวทุกอย่างยกเว้นคณิตกับวิชาเอกค่ะ ส่วนการติวคืนหมาหอนนะคะ จะเป็นการขยี้ข้อสอบค่ะ ที่ตะลุยโจทย์อย่างเดียวเลยนะ แปด วันทั้งหมด สี่ร้อย ข้อค่ะ ใครไม่อยากพลาดโปรนี้นะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะแล้วแคปหน้าจอมาบอกแอดมินนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ราคาพิเศษดีๆแบบนี้เลยเหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นโปรแพ็คคู่ อย่าลืมรีบมาสมัครนะคะ เพราะรับจำนวนจำกัดใครสนใจพิมพ์สนใจจ้า